สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทอยู่ที่บ้านท่าสว่างนะคะตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก 7-8 กิโลนะคะ บ้านจันโสมาอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยค่ะ ที่ท่านรู้จักดีนะคะ เกี่ยวกับผ้าไหมยกทองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดินเข้ามาแล้วอากาศดีมากๆนะคะ ร่มรื่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทอยู่ที่บ้านท่าสว่างนะคะ บ้านจันโสมา เรามาดูการทอผ้าไหมแบบว่ามากกว่า 3 4 5 6 7 8 ตะกอเนี่ย มันยากหรือมันง่ายยังไง แล้วมันส่งคุณค่ายังไง แล้วคนกี่ คนทอคนจับกี่ตะกอ สวัสดีคนทอนะคะ ค่ะกำลังทอลายอะไรคะ
ลายเกล็ดพิมเสนครับ
เกล็ดอะไรนะ
เกล็ดพิมเสน
เกล็ดพิมเสน เป็นผ้าไหมยกทอง
ครับผม
แล้วใช้กี่ตะกอแค่นู้นก็ไม่ต้องนับแล้วเนี่ยมั้งนี่
ประมาณ
นับแบบนี้ไหมคะ
ครับผม
1 2 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24นี่เดานะ และข้างหลังอีกใช่ไหม
ข้างล่างประมาณ200กว่าครับผม
200 กว่าตะกอโอ้ แล้วทีนี้คนทอกับคนข้างล่างนี้ยังไงคะ ต้องช่วย ขึ้นตะกอใช่ไหมคะ
ค่ะทางนี้
ที่จับอยู่นี้ทำแบบไหนคะกำลัง
คือกำลัง จัดลาย
จับลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่า มันสุดยอดขนาดไหนนะคะ คนที่ทำตัวนี้ก็ต้องมีประสบการณ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ต้องดูรู้ลายด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
สุดยอดเลย ผ้าไหมนี้สีธรรมชาติหรือเปล่าคะ
ครับผม
ย้อมจากคลั่งไหมคะสีนี้
ครับ
อ๋อ ใช้กี่กระสวยคะ
เยอะอยู่ครับประมาณทั้งหมดเนี่ยครับ
โอ้โห ประมาณเกือบ10ตะกอเอ้ย10กระสวยแต่เป็นสีธรรมชาติทั้งหมด
ครับผม ครับ
อาจารย์วิรธรรมไม่ต้องพูดถึงเนาะ สีธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นงานสั่งทอไหมคะ
ครับเป็นออเดอร์ครับใช่ครับ
เป็นออเดอร์แล้วใช่ไหม มีออเดอร์แล้ว คนสุรินทร์ใช่ไหมคะเนี่ย โมบิกัมพูเจีย
ครับ
เสนียงแบบนี้รู้ว่าโมบิกัมพูเจีย โมบิสราเอล
មកពីស្រុក
อุดรมีใจ
ឧត្តរមានជ័យ
เธออย่างนาเกิดนี่ ฮะ
<laughs> ក៏
ใครสอนคะ
នៅផ្ទះ
เอาโนปเตีย
បាទនៅផ្ទះត្បាញ មានត្បាញមានអីដូចគ្នាហើយទៅ
มือ อ๋อตั้งแต่กระเมงเลย
អាចារ្យ បាទទៅ អាចារ្យគេទៅធាវនៅខ្មែរទៅផ្ទះខ្ញុំដល់ពេលទៅគាត់ឃើញខ្ញុំកំពុងអង្គុយត្បាញនៅផ្ទះគាត់ក៏
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแปลก่อนคุณผู้ชมสงสัยนะคะ
អឺ
ต้องแปลก่อนน้องๆบอกว่าที่พูดเป็นภาษากัมพูชาทางนู้นจะแตกต่างจากภาษาสุรินทร์นะคะ อาจารย์เวทำไปเจอใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเห็นความสามารถของน้องใช่ไหมคะ
ครับผม
ชักชวนมาเลยใช่ไหมคะ
ชักชวนมา
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้ชนำประมาณ
21ครับ
อ๋อ 21 เท่านั้นเอง นี่ค่ะ ความสามารถ เพราะว่าผู้ชายจะทอผ้าไหมเนี่ย ได้แข็งแรง กระทบฟืมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> นี่เธอประมาณชนำหอยนี่
ต้องกระทบให้แน่ อ๋อนี่เริ่มปีมาซ่อนใหม่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
หมายถึงว่านี่เนี่ยผืนเนี่ยผืนเนี่ยไม่ใช่ตัวเนี้ยผืนเนี้ย
อ๋อ อ๋อเพิ่งเริ่มเมื่อวานครับ
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
แต่ตัวหนูประมาณกี่ปีแล้วคะหนูมีฝึกเธอเนี่ยอายุการประสบการณ์ของการทำทอผ้าไหมเนี่ย
อ๋อ
นี่ชมโอยชมโอย
ឈ្មោះវិជ្ជការ
ชมวิจิกา มีประสบการณ์นี่ประสบการณ์นี่ประมาณชนำ
อ๋อតាំងដឹងក្តីមកក៏ចេះធ្វើលើបាទនៅផ្ទះមានមីងមានមីងមានម៉ែមានយាយក៏ត្បាញមក រហូតទៅ
อ๋อตั้งแต่จำความได้ก็อยู่กับตรงนี้เลยมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
อ๋อสุดยอดเลย สมควรแล้วนะคะนี่เรามาดู แล้วคุณพี่ท่านนี้ที่อยู่ข้างล่างนี้เห็นแต่แบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งใช่ไหมคะก็ต้องทอเป็นด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่เป็น
ทอไม่เป็นแต่เก่งตรงนี้ใช่ไหม <laughs> นี่สุดยอดเลย ไหมที่สีขาวๆนี้เขาเรียกว่าไหมอะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่ไหม
จ้ะ เขาเรียกว่าอะไร
ได้ตะโก
ได้ตะกอจ้ะ
เส้นอ๋อเรียกว่าด้ายตะกอด้ายตะกอคือการขึ้นลายใช่ไหมคะ
จ้ะ
มันไม่ใช่ไม่โชว์มันไม่ได้โชว์
ไม่ได้
ไม่ได้โชว์ลายแต่เป็นการขึ้นตะกอเพื่อกำหนดลายหนูพูดถูกไหมคะ
แค่เอามาไว้ขั้น จ้ะ
จ้ะ
โอ้หนูก็มั่วๆแล้วก็ถูกแล้วเนี่ย <laughs> ใหญ่ใหญ่เตราเฮยนะ ก็พูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในเมือง ที่ได้เขมรนิดหนึ่งก็ เนื้อพยิวโตทิวอังกอร์วัดนะก็ใหญ่บานแตกแตกจุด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 เนาะ
อ๋อ
พยิวไทยนะ
อ๋อអ្នកបកប្រែ
จ้าบองเธอ มักคุเทศเนี่ยสดาบาน
อ๋อ អ
<laughs> ก็ได้คำนิดหน่อยๆนะคะแล้วเป็นคนในเมืองก็จะได้ภาษาไม่เยอะเพราะว่าเติบโตมากับภาษาในเมืองก็พูดได้นิดหนึ่งแต่ถ้าด่านี่รู้เลยนะคะ
ด่าที่จำได้
<laughs> จะด่านี่จะแปลได้อัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ นี่คือสีธรรมชาติย้อมจากคลาอ๋อมีนักท่องเที่ยวมาจากไหนไม่ทราบหนึ่งรถทัวร์เลยนักท่องเที่ยวนะคะจากไหนไม่ทราบมาทุกวันแต่วันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ
วันนี้ก็ วันเข้าพรรษาพี่ก็มาเที่ยว
ค่ะ โมทิวเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนะคะ